ครับผมสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมมาแนะนำนะครับวิธีเทคนิคนะครับการเล่น ฟุตบอล FC 24 นะครับใครที่เจอปัญหานะครับ ทีมอาจจะไม่ใหญ่หรือว่าทีม เล่นแมตช์ต่อเนื่องนะครับหลายๆแมตช์นะครับแล้วนักเตะ ฟิตไม่ทันนะครับอันนี้ผมจะมาแนะนำทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าใครรู้แล้วนะครับก็ยินดีด้วยนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่รู้นะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับ ดูนะครับตารางการแข่งขันนะครับมันจะขึ้นแบบถี่มากเลยนะครับก็คือ อีก3วันนะครับ3วันนะครับก็จะเจออีก แมตช์หนึ่งละอีก3วันก็จะเจออีกลิเวอร์พูลนะครับ เนี่ยแล้วก็อีก3วันก็จะเจอสเปอร์นะครับอันเนี้ยผมยกตัวอย่างนะครับ ว่า แมตช์การแข่งขันนะครับช่วงที่มันทีๆนะครับเรา ไม่สามารถ หมุนเวียนนักเตะทันนะครับแล้วเราจะทำยังไงนะครับให้นักเตะมันมีพลังหรือว่าฟิตมาทันนะครับ ตรงนี้นะครับผมจะแนะนำนะครับก็คือ ตรงนี้มันจะขึ้นมาบ่อยๆเป็นภาคของ FC 24 เลยครับ บางคนไม่รู้หรือว่าไม่รู้วิธีปรับนะครับก็จะตั้งค่ากลางไว้นะครับ แต่ผมมาลองใช้นะครับไม่ได้ มีใครมาแนะนำหรือว่าใครสอนนะครับผมลองผิดลองถูกเองนะครับถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยนะครับ อย่างเช่นนะตรงนี้นะครับ บางคนก็จะตั้งค่ากลางไว้นะครับก็คือ อาจจะตั้งไว้ที่ตรงกลางเลยนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับ ไว้ตรงกลางนะครับ นักเตะบางคนนะครับอาจจะไม่ได้ลงนะครับพลังค่าพลังอาจจะฟิตนะครับแต่ว่าบางคนนะครับ ลงต่อเนื่องนะครับค่าพลังอาจจะไม่ฟิตนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะปรับยังไงนะครับ ตรงเนี้ยถ้า บางคนนะลดเยอะนะครับ เราก็ต้องอย่างเงี้ยครับ มันจะคำนวณให้เลยว่าอีก3วันนะครับ ค่าพลังนักเตะมันจะขึ้นแค่ถึงสีเขียวเนี่ยครับตรงนี้เท่านั้นนะครับ แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็คือค่าพลังของ ลูกเพชรนี่นะครับ ตัวนี้ก็สำคัญนะครับมันจะทำให้นักเตะมีความแบบเข้าใจในเกมแล้วก็ การเล่นก็จะดีขึ้นนะครับผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าใคร มีข้อมูลอะไรที่มากกว่านี้ก็แนะนำมาได้เลยนะครับ ตรงเนี้ยผมจะปรับอย่างเช่นเราเลื่อนได้นะครับ เนี่ยสมมุติว่าเป็นตัวนี้นะครับ เราสามารถปรับให้พลังนักเตะนะครับปัด ผมแนะนำนะครับว่าเวลาแข่งเสร็จแมตช์หนึ่งเราเข้ามาปรับได้เลยนะครับปรับแมตช์ต่อแมตช์ได้เลยนะครับเพราะว่า เวลาอีก3วัน4วันนะครับมันจะ ไปแข่งอีกแมตช์ต่อไปนะครับเราก็สามารถมาปรับตรงนี้ได้นะครับนะครับเราสามารถเลื่อนเพิ่มตรงนี้ได้นะครับนะครับมันจะเต็มเลยนะครับ แล้วค่าพลังของลูกเพชรนะครับ ผมพูดง่ายๆลูกเพชรเนาะมันก็จะลดลงนะครับ แต่ว่ามันก็จะเต็มแต่ว่าถ้าใครอยากให้ลูกเพชรอ่ะมันเต็มเราก็ต้องเลื่อนมา ฝั่งซ้ายมือให้เยอะนะครับ ประมาณนี้ นะครับอันนี้ผมปรับไว้ละ นะครับตัวเนี้ย ไม่เต็มแต่ถ้าเรา ผมแนะนำนะครับถ้านักเตะคนเนี้ยเรา แมตช์ต่อไปอ่ะเราจะไม่เอาลงหรือว่าเราจะเอาลง ข้ามแมตช์ เราก็ไม่ต้องปรับก็ได้แต่ว่าถ้าเรา ให้พลังของลูกเพชรนะครับมันเต็มไว้ตลอดนะครับมันจะดีกว่าที่สุดนะครับ แล้วพลังความฟิตตรงเนี้ยมันก็จะ สามารถปรับได้แต่ว่าถ้าเราอยากให้นักเตะคนเนี้ยลงเกือบทุกนัดนะครับเป็นนักเตะคนสำคัญนะครับ เราก็ควรจะปรับให้ พลังเต็มตลอดนะครับเนี่ยครับ เราปรับตรงเนี้ยให้มันเต็มไปเลยแต่ถ้าเราปรับ เบี่ยงมาทางเนี้ยเยอะ ค่าพลังความฟิตมันก็ จะขึ้นช้านะครับ ถ้าเรา เลื่อนมาตรงเนี้ยเยอะหน่อย ค่าพลังความฟิตก็จะขึ้นเร็วเล่นแมตช์ต่อไปก็จะทันนะครับแต่ว่า ค่าของไอตัวเพชรตัวเนี้ยนะครับมันก็จะลดลงนะครับ ประมาณนี้นะครับเรา มาปรับแมตช์ต่อแมตช์เลยจะดีกว่านะครับมันจะขึ้นมาเลยนะครับอันนี้ครับ อีก3วันมันก็จะคำนวณให้เลยเนี่ยมันจะเลื่อนให้ดูเลยนะครับว่า ถ้าคุณปรับมา ระดับนี้ พลังก็อาจจะไม่เต็มนะครับ ดูที่สีเขียวนะครับว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าปรับมาตรงนี้อันเนี้ยเต็มเลยนะครับ นะครับเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับเวลาเราปรับ ควรจะเล่นแมตช์ต่อแมตช์นะครับสมมติว่าเราเล่น แมตช์จบแล้วนะครับ1แมตช์นะครับเราก็มาปรับ มันจะขึ้นเลยนะครับว่านักเตะคนไหนนะครับฟิตไม่ฟิตยังไงอย่างคนนี้นะครับ นะครับ ค่าพลังตัวเพชรนะครับลูกเพชรเนี่ย มันน้อยนะครับถ้าเราปรับให้ ความฟิตอะเยอะแต่ว่าลูกเพชรมันก็จะตกลงแต่ว่าคนเนี้ยไม่ได้ลงหรือว่า ลงน้อยเราปรับมาให้สุด ด้านซ้ายมือเลยนะครับอันนี้ผมแนะนำนะครับ แต่ถ้าคนไหนที่ลงบ่อยๆนะครับ ถ้าลงบ่อยๆนะครับผมแนะนำให้เลื่อนมาประมาณนี้นะครับ ระดับ2ระดับนี้เลยนะครับ ถ้าลงบ่อยๆนะครับให้เลื่อนมา ฝั่งขวามือนะครับนักเตะจะได้มีพลังในการเล่นแต่ละแมตช์เยอะนะครับ ถ้าเลื่อนมาฝั่งขวามือนะครับแต่ถ้าเลื่อนมาฝั่งซ้ายนะครับ มันก็จะลดลงตามลำดับนะครับ ประมาณนี้นะครับ แนะนำไว้ก่อนนะครับ ถ้าใคร เล่นภาคFC 24นะครับ ไม่เข้าใจนะครับ ก็ลอง ใช้เทคนิคนี้ดูนะครับ ผมเล่นแมตช์ต่อแมตช์ปรับเข้ามาปรับเลยนะครับ มันจะ มีความฟิตที่ทันขึ้นนะครับ ลองทำไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยว จะค่อยๆเรียนรู้ไปเองนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ถ้ามีเทคนิคอะไรดีๆทิปดีๆยังไง ผมก็จะมาแนะนำอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณนะครับ